ครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ผมนะครับเป็นคุณครูนะครับอยู่โรงเรียน แห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่บอกชื่อโรงเรียนแล้วกันนะครับทีนี้วันนี้นะครับผมจะมารีวิว บ้านพักครูนะครับที่ อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับวันนี้ก็วันที่29นะครับมิถุนา2564นะครับลองมาดูนะครับว่าบ้าน2564นะครับบ้านพักครูบ้านพักข้าราชการประเทศไทยนะครับจะหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นบ้านพักครูที่ผมจะต้องย้ายเข้ามาอยู่นะครับในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับห้องน้ำห้องท่านะครับการอยู่เป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้น บ้านพักครูนะครับ นะครับจะลักษณะบันไดนะครับ ยังสภาพดีนะครับยังสภาพดีสวยงามนะครับได้อารมณ์วินเทจนะครับ ก็อันนี้จะเป็นที่กั้นนะครับกันน้องๆสุนัขในโรงเรียนนะครับ เข้ามานอนนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะทางเข้านะครับ ก็อันนี้เป็นวิวภายนอกนะครับวิวภายนอกบ้านนะครับ โอ้โหธรรมชาติจังเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เราต้องบอกก่อนนะครับบ้านนี้เป็นบ้านที่ผมอยู่กับเพื่อนครูอีกคนนึงนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับเป็นครูพละ นะครับ ทีนี้ดูประตูนะครับทางเข้านะครับ นี่มีมิเตอร์ไฟนะครับบ้านจะออกเป็นแนวสไตล์ ดิบดิบนะครับดิบกว่า loft หน่อยนะครับ นี่ครับลักษณะประตู นะครับ นี่อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวพาไป รีวิวอีกทีนะครับห้องน้ำ โอเคนะครับก็วินาทีแรกที่จะก้าวเข้าบ้านนะครับพื้นนะครับ พื้นนี่เป็นพื้นที่ ปูนะครับปูด้วยผ้านะครับผ้าปูพื้นแล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่ผ้าครับ <laughs> มันเป็นเสื่อน้ำมันลายผ้านะครับโอ้โห ถือว่าหลอกตาได้ดีนะครับในกล้องแต่จริงๆ เป็นเสื่อน้ำมันนะครับนี่เสื่อน้ำมันครับปูหลายชั้นนะครับ โอเคครับ นี่ลักษณะในบ้านนะครับ อ๋อโอเคครับ ตอนนี้เราก้าวเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะของบ้านนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรายังไม่ได้เก็บนะครับแต่สภาพบ้านดูสวยงามใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดู นะครับนี่ปลั๊กไฟนะครับ กดไปแล้วหนึ่งปื้ด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาเดี๋ยวกดอีกหนึ่งที่ ปึ๊บ กดไปสองที่ อ๋ออันนี้เป็นไฟหน้าบ้านนะครับตอนนี้ โอเคครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น หิ้งพระนะครับ หิ้งพระ อยู่ บ้านนี้จะเป็นบ้าน มี2ห้องนะครับ2ห้องนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พัดลมที่ไม่ทราบว่าเปิดได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า พัดลมนี่
ได้ทำอะไร
รีวิวบ้านพักครูอยู่ครับคุณท็อป
เนี่ยเปิดไฟเปิดนี่
นะครับ อันนี้เป็นบ้านพักครูที่อยู่ในชีวิตจริงนะครับ
นี่มาดูนี้
อันนี้ใส่ระบบอะไรครับไฮดรอลิกนะครับดูยวบนะครับ
ไฮดรอลิกยอบ นี่ตรงนี้กับตรงไหนวะ
นี่
นี่
นะครับ เวลามีงบซ่อมแซมถึงไหมครับ
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึงไหนครูท็อปลองยืนใกล้พัดลมนะครับ ดูความสูงนะครับ พัดลมนี้นอกจากจะให้ความเย็นแล้วยังสามารถใช้ตัดผักตัดอะไรได้นะครับ เพราะ
ตัดผมได้
ตัดผมได้
เวลาเราผมยาวก็ตัด
ใช่ครับ ทีนี้นะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าสภาพบ้านคือยังไม่ได้เก็บแต่จริงๆก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ มันจะเป็นออกสไตล์อะไรครับ
สวยก็จะเป็นสไตล์ร
สไตล์รอบทำไร
อบทำลายกันบางทีเดินก็ตกรูอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับเดินตกหลุมอะไรเงี้ย
<laughs> ชอบครับ นี่ครับ
นี่หลังบ้านเปิดไม่ได้นี่พูดจริงหลังบ้านเปิดไม่ได้
อัน อ้าว เพราะว่านี่นะครับ หลังบ้านเห็นอย่างนี้นะครับ บ้านไม่ได้แคบแต่มีหลังบ้าน
เปิดไม่ได้
เป็นระบบไฮดรอลิก
ไม่กล้าเปิดครับเปิดไปแล้วร่วงไหมเนี่ย
เปิดน่าจะร่วงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับปรุงนะครับ
เปิดไปร่วง
แต่ว่าตอนนี้ก็อันนี้จะให้ดูสภาพจริงก่อนครับว่าที่ว่าข้าราชการอยู่สบายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนนะครับ แต่อันนี้เป็นหน่วยงาน
โอ้
ครู
เป็น สไตล์ธรรมชาตินะเขาเรียกว่า
เป็นธรรมชาติ
เนี่ยครับ
เราจะมีการเปิดหน้าต่าง
เนี่ย
ว้าวเปิดไป
กินลมชมวิว
ถือว่า
เฮ้ยระวังตกรูนะระวังตกรู
บรรยากาศดีนะครับ
ระวังตกรูนะครับระวังตกรู
อ๋อ เหมือนแม่กำปอง แต่นี้พ่อกำเงิน
นี่เป็นครูต้องกินน้ำมานะครับ
นี่นะครับ ใครว่า นะครับ
ใครบอกอยู่สบาย
อ้าวจริงๆนี่ดูดีนะครับ ต้องบอกก่อนที่ให้รีวิวเนี่ยไม่ได้ว่าจะโชว์ถึงความน่ากลัวแต่อย่างไรนะครับ
ระบบไฟใช้ได้บอกเลย
ครับนี่นะครับ ฝากถึงคุณครูที่ อยากจะเป็นบรรจุนะครับ ต้องเตรียมใจไว้หน่อยนึงนะครับเดี๋
มาที่โรงเรียนนี้เนาะ
ยวดู
โรงเรียนอื่นอาจจะดี
ครับ แต่ว่าที่นี่ก็ดีครับ ก็ได้ feel ดีครับเดี๋ยวขอดูห้องครูท็อปหน่อยได้ไหมที่อยู่ประจำอันนี้ชื่อครูท็อปนะครับ เป็น
เดี๋ยวเอาขวดนี้ทิ้งอ่ะ
นี่
ให้ดู
อันนี้เป็นห้องที่ผ่านการ
นิดนึงเก็บไปนิดนึง
renovate แล้วนิดหน่อยนะครับ
โหมันรกมันยกไปดูข้างล่าง
อ๋อ ดูนะครับ โอ้โหแต่ ถือว่าร้อนนะครับ
ร้อน
สังเกตว่าห้องนี้แปลกๆตรงไม่มีหน้าต่างนะครับ
ชอบแบบนี้ไง
renovate แบบ Poison Break นะครับ พี่ห้องพี่แม่ง
แต่ผมอยู่ผมไม่ค่อยปิดประตูไงผมก็เลยแบบไม่ซีเรียสไง
ไม่ เอ้ยเหมือนนี่เลยไม่มันดำอีก
เหมือนอยู่ในคุกนะ มันอยู่ในคุกอะ
สุดยอดครับสุดยอดชอบชอบชอบอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ห้องที่ผมจะต้องย้ายมาอยู่กับคุณท็อปนะครับ ก็
มาดูระบบล็อกที่เขาทำให้เรา
ดู นี่นะครับอันนี้เป็นระบบล็อกที่แน่นหนานะครับ นี่นะครับเป็นระบบที่
เป็นไอ้นี่ไงมันเป็นแบบว่าคล้ายเซฟเลยนะตู้เซฟอะมันต้องหมุนมันต้องหมุน
ต้องกด หมุนนะครับจริงๆต้องกดรหัสก่อน
แก๊กแก๊กเนี่ยนะ
แต่ถ้าหมุนแล้วปุ๊บไม่ออกเอากลับไป ต้องกดรหัส <laughs> มันบอกปางนะวะเต็ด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  เฮ้ย
เฮ้ย
ถามจริงเอ้า
ข้างล่างข้างล่างติดนะฮะ
<laughs> ต้องยกหน่อยนะครับ ว้าวห้องนะครับ
ตัว ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เรานะฮะ
ครับตอนเมื่อกี้ห้องคุณท็อปว่าเป็นคุกไปแล้วนะครับอันนี้ธีม
เป็นสลัมฮะ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคุณท็อปขอให้คุณท็อปเข้าไปยืนตรงกลางหน่อยดูความกว้าง
เฮ้ย พื้นของคุณมาตรฐานเขาซ่อมแซมให้เราแล้ว
อ๋อพื้นมาตรฐานนะครับ
นี่เขาซ่อมให้แล้ว
ว้าวนะครับพื้นนี่เป็นไม้ฝาอย่างดีเลยนะครับ
อย่างดีอย่างดี
ดูความกว้างนะครับ
กว้างประมาณ3 เมตร 3 คูณ 3
ถือว่าโอเคครับไม่น่าเกลียดนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าห้องนี้นะครับสร้างคนเป็นผอ.มาหลายคนแล้วใช่ไหมคุณท็อป
ใช่ใช่เป็นผอ.เจ้าของห้องเก่าเป็นผอ.ไปแล้วครับ
อ๋อสุดยอดนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ว้าว ถือว่าดี นะครับนี่จะเป็นเอาจริงตอนแรกผมว่าจะ
ปิดตาอย่างนะ
renovate แต่พอเข้ามาเฮ้ย มันใช่ว่ะ
มันต้องไม่
มัน
renovate เหรอ
มีความเป็นลูกกรงไงครับ มันได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองทำความสะอาดก่อนครับแต่ว่า ก็จะต้องนี่นะครับโอ้โหข้างบน นะครับ นึกถึงสภาพครูสาวๆที่ต้องมาอยู่บ้านนี้ก็ ดีนะครับได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มีน้องเมื่อกี้มีน้อง ไหนวะ
อะไร
เปล่ามีไอ้นี่ไง นอนอยู่จะมีงูเลื้อยมาไหมเนี่ย
แต่เดินออกจากห้องนั้นระวังหน่อยนะฮะ พื้น
นะครับ แต่ว่า
สปริงมันเป็นพื้นสปริงไงมันจะ safe
ใช่แต่อีกหน่อยจะ ล่วงทางนี้ได้เลยนะครับ
ลง
นี่นะครับเป็นคร่าวๆโอ้ย เราได้อยู่นะจริงห้องได้อยู่นะ
คืออันนี้พูดจริงๆนะห้องเราเหมือนบ้านเราอ่ะเหมือนมันมองโดยรวมๆแล้วเหมือนมันเอาเศษไม้มารวมกันเป็นหนึ่งหลัง เฮ้ยแต่ก็โอเคโอเคโอเค ฝนไม่ตกก็เขาเปลี่ยนหลังคาแล้ว
โอ้สุดยอดนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าบริเวณบ้านนี่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณท็อปพาไปดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำนอกตัวถ้าไม่รวยจริงคือต้องบอกไว้ก่อนว่าบ้านสมัยก่อนเนี่ย ถ้าไม่รวยจริงจะไม่ทำห้องน้ำข้างนอกใช่ไหมคุณท็อป
ใช่ไป
เพราะว่าเขาจะทำไว้อยู่ในบ้านเลยนะครับ นี่นะครับเราจะ
ดูห้องน้ำดูห้องน้ำรีวิวห้องน้ำนะ
รีวิวห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องครัว
ห้องครัวครูโสด
ห้องครัวนี่นะครับ
มาดูห้องน้ำกันนะฮะ
ห้องน้ำโอ้โหนี่ทำสีสไตล์
ก็จะประมาณนี้
loft
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นอ่างจากุชี่นะครับซึ่ง
เอาไว้ลงไปนอนแช่
ยังไงผมก็ลงแน่ๆนะครับแล้วให้คุณท็อปอัพต่อด้วยกัน
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
อ๋อนี่โอเคนะครับเป็นจริงๆไม่ได้ที่เห็นว่าเก่าไม่ได้เก่านะอันนี้เป็นทำสีเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
ทำสี ใช่ใช่ เป็นแน่นี่มีประตูเป็นแบบ open house
น่ แอบตัดประตูหน่อยๆ เพื่อให้ความรู้สึกแบบวินเทจให้ลมมันเข้า โอเคครับ ก็รวมๆนะครับ ถือว่าได้นะครับ ถือว่าได้อยู่เลยนะครับ
ได้อยู่ไหมได้อยู่
แต่อยู่ไม่ได้ นะครับ โอ้บ้านข้างบ้านมีอะไรนะครับ อะไรนะ อะไรด่างๆนะ
ผู้ด่างผู้ด่าง
ภูด่างนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ ใครสนใจนะครับ นี่นอกจากภูด่างยังจะมี ตำลึงด่างด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เนี่ยใบสวยนะครับ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยว ปลายปีนะครับ เราจะมา renovate เป็นออกแนวแคมปิ้งนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวบ้านพักครู
ปวดขี้ว่ะ
ไปณวันนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ